สวัสดีครับ ส่งงานนะครับเป็น Honda City นะครับ RS ตัวปี 2023 ตัวท็อปเลย ลูกค้านครปฐมนะครับ ดูครับกระจังหน้าใหม่หล่อๆเลย เรามาดูงานติดตั้งแบบเนียนๆนะครับ มาดูกัน ก่อนตัดสินใจหรือดูเป็นแนวทางนะครับ ว่าติดตั้งแบบไหน ตัวกล้องเน้นย้ำขึ้นอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย เห็นไหมครับ ไม่รบกวนเซ็นเซอร์แน่นอนคืออยู่ตรงกลางเลยซ่อนสายให้เนียนเลยนะครับ เหมือนไม่มีกล้อง แต่ก็มีนะครับลูกค้า มาดูจากแถว2ส่องไปด้านหน้าเห็นไหมครับ อยู่ตรงกลางพอดีเลยสวยๆเลยซ่อนสายให้ หลบสายแอร์แบ็กให้เรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมเลยแล้วกล้องหลังอยู่ตรงไหนลูกค้ามาดูตรงนี้ นี่เห็นไหมครับซ่อนสายให้หมดเลย สวยๆเลยถ้าใครชอบแบบนี้ก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อหรือแคปสายไฟนะครับตัวนี้ก็เป็น ไฮบริดนะครับไฟฟ้าด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับลูกค้านครปฐมนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับสวัสดีครับ